ครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปส่งงานนะครับบาซูก้าไล่นกสูตรอาจารย์เก้งไซส์ L นะครับไซส์ใหญ่เลยครับ ตัวนี้ wrap ลายพรางนะครับ อย่างสวยเลยครับ วิธีการใช้นะฮะ ใช้คู่กับแอลกอฮอล์เข้มข้น 99-100% นะครับเปิดฝามานะครับอันนี้ถ้าเป็นขวดสเปรย์ขนาดนี้นะครับ ให้พ่นเข้าไปนะครับ 15-20 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ แล้วก็ปิดฝา นะฮะเอาแค่พอตึงมือนะครับ จากนั้น กดยิงได้เลยครับไม่ต้องปั่นไม่ต้องเขย่าฮะ โอ้ย แรงมากครับกล้องล้ม ทีนี้ถ้าจะพ่นต่อนะฮะถ้าจะยิงซ้ำนะครับเปิดฝาครับ เปิดฝาแล้วเราไล่แก๊สเสียเมื่อกี้ทิ้งนะฮะ ด้วยการเป่ายาวๆหนึ่งครั้ง แล้วก็คราวนี้เติมลมครับเติมลม ครับ เติมลมแล้วก็พ่นใหม่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ปิดฝาครับ พอตึงมือนะฮะ แล้วก็กดยิงได้เลยครับ พันลั่นทุกดอกโอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ ทักแชทมาได้นะครับ